สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำส้มไข่ปลาหรือหม่ำไข่ปลาค่ะ วันนี้เราไปได้ไข่ปลามาจากตลาดกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องล้างไข่ปลาให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะบางครั้งอาจจะมีเศษเกล็ดปลาติดมาด้วยค่ะ หลังจากนั้นเรามาโขลกกระเทียมกันค่ะ ตัวกระเทียมนี้จะช่วยดับคาวปลาได้นะคะ ใส่กระเทียมลงไปในไข่ปลาค่ะ ตามด้วยข้าวสวย แล้วก็เกลือค่ะ คลุกให้เข้ากัน ถ้าเราใส่เกลือน้อย ส้มไข่ปลาของเราอาจจะเสียได้ง่ายนะคะ ส่วนข้าวจะช่วยให้ส้มไข่ปลามีรสเปรี้ยวค่ะ ปิดฝาแล้วทิ้งไว้อย่างน้อย 1 วัน ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากก็ทิ้งไว้นานๆนะคะ แล้วสามารถนำไปปรุงอาหารได้ทั้งหมกส้มไข่ปลา ทอดไข่ปลา เป็นต้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ